อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> พบกับผมเช่นเคยนะครับณศักดิ์เหล็กนะครับ ก็มีสมาชิก เอฟ ซี ผมเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ได้ข่าวได้ข่าวเกี่ยวกับเอ่อ กุแตกวัดท้ายน้ำนะครับ อยากให้พูดถึงเรื่องกุแตกวัดท้ายน้ำนะฮะ ว่ากุแตกวัดท้ายน้ำในความเอ่อรู้สึกของผม ส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไง นะครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไง นะฮะดีหรือเปล่า นะครับน่าใช้หรือเปล่า นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าวัดท้ายน้ำเนี่ยก็เป็นวัดเก่าวัดแก่ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ก็คือวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นทั้งยุคเก่ายุคใหม่นะครับของวัดท้ายน้ำเนี่ยเชื่อขนมกินได้พุทธคุณเต็มร้อยเต็มเปี่ยมนะครับ ไม่ว่า จะยุคตั้งแต่ หลวงพ่อน้อมวัดท้ายน้ำมาแล้วก็ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนปีหนึ่งห้าอะไรเงี้ยเล่นหาเป็นมาตรฐานสากลหมดนะครับ นะฮะแล้วก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันถึงเรื่องกุแตกวัดท้ายน้ำผมต้องบอกก่อนเลยว่านะครับกุแตกวัดท้ายน้ำเนี่ย นะฮะก็แตกใน น่าจะเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นที่ฮือฮาทั้งในจังหวัดพิจิตรและก็ต่างจังหวัด นะครับบางคนก็ ก็กล้ากลัวๆนะครับไม่กล้าเช่าไม่กล้าเช่าหาสะสมซื้อขายนะครับเพราะคิดว่ากลัวจะเหมือนวัดอื่นๆที่มีเจตนา ทำให้เป็นพระลงกุกันขึ้นมานะครับแต่ต้องบอกเลยว่าวัดท้ายน้ำเนี่ยกุแตกจริงๆครับเชื่อขนมกินได้ ใช้ได้นะครับมีพุทธคุณแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะพูดถึงเรื่องเอ่อตอนกุแตกเนี่ยนะฮะ มันจะแตกเอ่อมาด้วยกัน ทั้งหมดสามพิมพ์นะครับสามพิมพ์ ก็คือนี่นะฮะพิมพ์แรกนะฮะเนี่ยอันนี้กุแตก จะเป็นเหรียญเสมานะครับนี่เหรียญเสมา แล้วก็เหรียญลูกไข่นะครับปีศูนย์เจ็ดเสมานี่น่าจะปีสองพันห้าร้อยแล้วก็ จะมี เหรียญหล่อ อ่าจะมีเหรียญหล่อ นะครับจะมีเหรียญหล่อเดี๋ยวผมจะให้ดู เหรียญหล่อกุแตกวัดท้ายน้ำเดี๋ยวให้ให้ดูตัวอย่าง เหรียญหล่อกุแตกวัดท้ายน้ำ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละพิมพ์ทีละอย่าง นะครับให้ชัดเจน นะฮะ นะฮะเหรียญหล่อวัดท้ายน้ำ เหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวผมหารูปสักครู่หนึ่งนะครับผมหารูปสักครู่หนึ่ง นี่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 เจอแล้ว นี่ นี่ฮะ นี่ นี่เห็นไหมฮะเหรียญหล่อ ของวัดท้ายน้ำอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลังยันสี่หลังยันห้านะฮะจำนวนทั้งหมดนะครับก็ไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญนะครับไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญ นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเหรียญหล่อก็จำนวนเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรนะฮะนะ ฮะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ เหรียญหล่อเนี่ยวัดท้ายน้ำเนี่ยนะครับ นะฮะ จริงๆแล้วนะครับเหรียญหล่อ พิมพ์นี้เนี่ยฮะ จะถูกสร้างในปี สองพันห้าร้อย เดี๋ยวผมจะให้ดูไหม นะครับเหรียญหล่อเนี่ย ถูกสร้างในปี สองพันห้าร้อย ก็คืออันนี้เห็นไหมฮะนี่ นี่เหรียญหล่อที่เล่นหากันเป็นมาตรฐานสากลเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับเอาเหรียญหล่อก่อนนะเหรียญปั๊มเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง นะครับเอาเหรียญหล่อก่อนนะฮะเหรียญหล่อที่มีลักษณะแบบนี้ที่เล่นกันหากันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยนะฮะก็คือเหรียญหลังยันสี่และหลังยันห้าเนี่ยฮะสองลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นพระที่เล่นหากันหลักหมื่นมาเนิ่นนานนะครับอันนี้เป็นหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อเงินปี สองพันห้าร้อย ของวัดท้ายน้ำ แล้วที่แตกกูออกมาเนี่ยก็เป็นพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์นี้แต่ไม่ใช่นะครับแต่ไม่ใช่ สร้างพร้อมกัน กับสององค์นี้สร้างคนละรุ่นนะครับโดยการถอดพิมพ์ นะครับถอดพิมพ์จากองค์นี้และองค์นี้มา ก็คือหมายถึงสร้างทีหลังนะครับเป็นไปได้หมดนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นพระเก๊บางคนก็บอกว่าเป็นพระแท้ นะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ความคิดของผมนะ เวลาจะอธิบายให้ลูกค้าฟังผมก็จะบอกว่า เป็นเหรียญหล่อรุ่นสองแล้วกันนะครับอย่าไปตีเก๊เลยเพราะว่าออกมาจากวัดนะครับออกมาจากวัดแต่ไม่ทราบว่า สั่งหล่อปีไหน นะครับไม่รู้ว่าหล่อออกมาปีไหนอะไรยังไง นะครับ นะฮะแต่ไม่ใช่พิมพ์เดียวกับพิมพ์นี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับองค์นี้แล้วก็องค์นี้ตีเก๊ได้เลย นะครับแต่คนละพิมพ์นะครับ นะฮะเนื้อหาต่างกันอายุต่างกันนะครับแต่ก็เป็นพระที่ลงกุแน่นอนนะครับทางวัดรับรู้นะครับไม่ใช่พระที่เอามาสร้าง กระแสเพื่อขายเอาเงินเข้าวัดนั้นไม่ใช่นะครับ แตกกุจริงๆนะฮะก็ ตีเป็นเสมารุ่นสองแล้วกันนะครับในปีหนึ่งกว่าๆสองกว่าๆนี่ฮะ ปีพศก็ไม่แน่ใจ และจำนวนการสร้างนะครับบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ นะฮะ ทำไมไม่ระบุจำนวนการสร้างที่ชัดเจน นะครับว่าแตกกุออกมาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับทำไมไม่ไม่ไม่ระบุ นะฮะ ทำไมไม่ระบุทางวัดไม่ไม่ออกมาประกาศให้ชัดเจน เนื่องจากนะครับอันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาไลฟ์สดนะครับเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ ตอนวัดเนี่ยจ้างแมคโครนะฮะจ้างแมคโคร ขุดเสมาขึ้นมายกเสมาขึ้นมาเนี่ยพระพวกนี้ร่วงออกมาจากเสมาแล้วก็อยู่ใต้เสมาเนี่ยฮะทางวัดก็ให้บูชากันเลยผู้คนก็แห่ ห้อมล้อมกันนะครับ ห้อมล้อมกันบางคนก็ไลฟ์สดบ้างช่วยทางวัดออกบ้างเหรียญละห้าร้อยบ้างหลักร้อย นะครับหลักร้อยทั้งหมดนะครับหลักร้อยทั้งหมดผมต้องบอกก่อนเลยว่าหลักร้อยทั้งหมด นะครับทางวัดก็ใครจะมาทำบุญก็เอาไปเอาเงินเข้าวัดจดไว้ว่าได้เท่าไรได้เท่าไหร่นะครับ ทางวัดก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับเพราะว่าเป็นพระแท้ออกมาจากวัดนี่เขาไม่ได้ผิดอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร นะฮะ แต่ก็บางคนก็สงสัยว่าทางวัดจะมีออกมาเรื่อยๆอีกหรือเปล่าไม่มีแน่นอนนะครับ ถึงว่า เหรียญนี้โดยสรุปส่วนตัวของผมเลย นะครับ ต้องเอ่อแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ ในการ ใช้เป็นพุทธคุณ ผมเชื่อว่า ใช้ได้เต็มร้อยนะครับพุทธคุณดีหมดเพราะว่าสวดแล้วสวดอีกยัดแล้วยัดอีกยัดแล้วยัดอีกในที่นี้หมายถึงอะไรครับเวลามีงานบวชพระนะครับเพราะว่าพระพวกนี้ชุดนี้เนี่ยอยู่รอบพระอุโบสถนะครับทั้งเสมาในอุโบสถ นะครับ ก็สวดแล้วสวดอีกครับพระพระชุดนี้จะไม่ดีได้ยังไงนะฮะยังไงก็ใช้ได้มีพุทธคุณแน่นอนนะครับแต่ในเชิงพาณิชย์ หรือ หรือในการที่มาตรฐานสากลต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เขาไม่ได้เล่นเป็นพระแท้มาตรฐานสากลนะครับเพราะว่า ก็พูดกันโดยภาษาเซียนก็คือเป็นพระที่เขาเรียกว่าอะไรหล่อเลียนแบบปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นหล่อเลียนแบบ เป็นรุ่นสองนะครับก็เลยไม่ได้เล่นหาเป็นมาตรฐานสากล นะครับบางคนเอาไปขายเป็นรุ่นแรกไม่ใช่นะครับจะถูกตีเก๊ทันที นะครับก็ผลสรุปเลยส่วนตัวผมนะก็คือใช้ได้ครับแต่ถ้าเก็บในเชิงพาณิชย์ ก็ถือว่า อ๋อยังไงดีอะผมจะพูดตรงๆได้ไหมนะครับ นะฮะอนาคตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อยากใครอยากใช้ก็เอาติดตัวไว้ใช้ดีมากครับเงินเข้าวัดนะครับ บริสุทธิ์ยุติธรรมมากนะครับพระชุดนี้บริสุทธิ์ยุติธรรม นะฮะเป็นพระที่บริสุทธิ์ในเชิงพาณิชย์อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเซียนก็ไม่ได้รับรู้ไม่ได้เล่นหากันนะครับแต่ชาวบ้านใช้ได้ครับพิมพ์นี้ และมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับมีอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมจะให้ดู พระที่แตกกูออกมาเนี่ยมีสามแบบนะ นี่ นี่มีพิมพ์นี้นะครับมีพิมพ์นี้ อันนี้เป็นเหรียญไข่นะครับเป็นเหรียญไข่ปีศูนย์เจ็ด นะครับที่ฉลองตาตั้งของหลวงพ่อน้อมวัดท้ายน้ำนะครับปีศูนย์เจ็ดนะฮะแล้วก็มีเหรียญเสมาเห็นไหมฮะ หลังหลังยันสี่หลังยันห้านะฮะเหรียญปั๊มนะครับที่เป็นเหรียญปั๊มนะครับ นะฮะปรากฏว่านะครับ นี่ เหรียญปั๊มเนี่ยเป็นเหรียญที่แท้ออกปีศูนย์เจ็ดกับปีสองพันห้าร้อยจริงๆครับไม่ใช่เหรียญที่ทำออกมาใหม่ไม่ใช่เหรียญที่ถอดนะครับโดยเฉพาะแค่เหรียญปั๊มนะฮะจำนวนมีแค่นี้ครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือเป็นโถเป็นโหลที่หลวงพ่อท่านใส่เอาไว้ปิดฝาไว้อย่างดีนะครับแล้วก็อยู่ไปนานๆเนี่ย ความชื้นลงไปนะครับแล้วโหลน่าจะแตกนะฮะความชื้นลงไปเปียกบ้างอะไรบ้างพระก็เลยมีสนิมนะครับเป็นกุนะฮะแต่พระทุกองค์ที่ถูกฝังอยู่ในนี้นะครับที่ลงกุอยู่ในนี้เฉพาะเหรียญปั๊มนะครับจะมีแป้งเจิมทุกเหรียญนะครับจะเจิมทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์จำนวนไม่เกินเจ็ดสิบเหรียญนะครับโดย รวมกันทั้งหมดนะครับจะมีเหรียญไข่และเหรียญเสมานะครับเสมาเนี่ยจะเล่นกันแพงกว่าเหรียญไข่นะครับ ในวงการที่นิยมเล่นหากันเนี่ยนะครับเหรียญ ไข่เนี่ย นะฮะนี่ นี่เขาจะเรียกว่าเหรียญเลื่อนก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย นะฮะเหรียญนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะจะมีแป้งเจิม นี่เห็นไหมฮะจะมีรอยแป้งเจิมนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับฝาบาทมีแป้งเจิม นะฮะถ้าสวยๆปกติเอ่อสวยๆที่ไม่ลงกุนะครับก็เล่นหากันหลักหมื่นนะครับสวยๆวิบๆจริงๆสองหมื่น นะครับสวยๆวิบๆจริงๆสองหมื่นแต่อันนี้เป็นผิวกุนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบสวยบางคนก็ไม่ชอบที่มันมีเป็นรอยกุคราบกุสีดำๆนะครับนี่ นี่ส่วนตัวผมทำไมถึง ชอบพิมพ์นี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนี่ผมเลี่ยมทองใช้อันนี้องค์ประจำกายนะครับองค์ประจำกายเลย นะคะ เนี่ยตอนเขาไลฟ์สดนะฮะทางวัดไม่ได้มีเจตนามาหลอกลวงแน่นอนครับเขาไม่รู้หรอกหลวงพ่อองค์ปัจจุบันอะ ว่าเหรียญนี้ทันเหรียญนี้แท้หรือเหรียญหล่อจะ ไม่แท้เป็นรุ่นสองหลวงพ่อไม่รู้ไม่รู้จริงๆฮะเซียนพระนี่แหละ นะฮะส่วนมากจะรู้ นะครับเนี่ยส่วนพระเซียนพระนี่แหละ ถ้าหลวงพ่อรู้นะเขาไม่ขายเหรียญนี้หรอกครับออกจากวัดเนี่ยตอนไลฟ์สดเนี่ยเหรียญละห้าร้อยนะครับเหรียญละห้าร้อยนะ นะฮะถ้าหลวงพ่อรู้ว่าเหรียญเนี้ยเล่นกันมาตรฐานสากลเล่นแพงๆอ่ะ ผมเสียดายมากผมเสียดายแทนวัด นะฮะ วัดเนี่ยทิ้งเงินไปหลักล้านนะครับเพราะว่าปล่อยเหรียญละห้าร้อยให้ชาวบ้านบูชา นะฮะ ผมเห็นด้วยนะถ้าให้ชาวบ้านบูชานะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ดีชาวบ้านจะได้ถูกๆแต่ปรากฏว่าชาวบ้านไม่ได้บูชา เซียนมาเหมาไปหมด ผมพูดตรงๆเลยผมไม่กลัวใครด้วยเซียนมาเหมาไปหมดในราคาห้าร้อยบาท นะครับแต่ละเขาก็ไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะว่าทางวัดให้บูชาห้าร้อยเขาก็ปล่อยห้าร้อยนะครับนี่นี่ แล้วส่วนตัวผมนะครับมองว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยน่าใช้มากๆนะครับทั้งวงการนิยมเล่นหาเป็นมาตรฐานสากลและอีกอย่างหนึ่งตลอดเวลาตั้งแต่ ผมมีความเชื่อว่านะครับเหรียญเนี่ยสร้างปีศูนย์เจ็ดบรรจุกุในปีหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ถึงหกหก ห้าสิบกว่าปี นะครับอยู่ในพระอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินห้าสิบปีห้าสิบกว่าปีนะครับ นะฮะไม่ว่าจะมีงานบวช งานบุญต่างๆสวดแล้วสวดอีกยัดแล้วยัดอีก นะครับพระชุดนี้เนี่ยเป็นพระที่น่าใช้สุดๆนะครับเป็นพระที่น่าใช้พุทธคุณไม่ต้องห่วง นะฮะผมพูดได้แค่นี้เลยพุทธคุณเนี่ย หายห่วงนะครับต่อไปพระชุดนี้เนี่ยชุดหล่อเนี่ย แล้วก็ชุดเหรียญปั๊มที่ เนี่ยมีคราบกุเนี่ย เฉพาะเหรียญปั๊มนะเฉพาะเหรียญปั๊มผมไม่พูดถึงเหรียญหล่อเหรียญหล่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมผมจะเช่าเฉพาะเหรียญปั๊มอ่าผมพูดเลย แล้วถ้าเหรียญปั๊มเนี่ย อนาคต แพง กว่าองค์ที่ไม่ลงกุแน่นอนนะครับด้วยจำนวนการสร้าง จำนวนการสร้างพันเหรียญนะครับทั้งหมดพันเหรียญมีหมุนเวียนในพิจิตรไม่กี่ร้อยเหรียญ ลงกุก็ไม่ถึงสามสิบเหรียญ นะครับไม่ถึงสามสิบเหรียญนะ นะฮะพระพันเหรียญเนี่ยจำนวนการสร้างน้อยขนาดเนี้ยไม่ต้องกลัวหรอก สวยๆเนี่ยที่ไม่ลงกุเนี่ยมีค่าแป้งเนี่ยเล่นกัน สองหมื่น มานานแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็นะฮะก่อนเขาจะลงกุเนี่ยเห็นไหม เขาเป็นแป้งเจิมนะครับแป้งเจิม นี่แป้งเจิม อันนี้ก็ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยนะครับเดิมๆเลย นะครับนี่เดิมๆเลยจมูกเนี่ยกลมม็อกเลยเห็นไหม นี่เดิมๆเลยเดิมๆนะครับนี่นะฮะนี่แป้งเจิม นี่ฉลองตาตั้งนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเหรียญเนี้ย นะฮะน่าใช้มากสวดแล้วสวดอีกยัดแล้วยัดอีกนะฮะใช่ไม่เชื่อผมเชื่อนะครับว่าพุทธคุณเนี่ยจะต้องคูณสองนะครับพุทธคุณต้องดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ นี่ นี่ผมพูดถึงให้ฟังแล้วนะว่าส่วนตัวผมคิดยังไงกับพระชุดนี้นะครับอยู่ที่พี่ๆ เอฟ ซี จะมอง นะครับอยู่ที่พี่ๆ เอฟ ซี จะเลือกสะสมกัน นะครับนี่ ของผมก็จริงๆเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมสวยกว่าแต่เหรียญนี้ผมได้มาตั้งแต่ทีแรก นะฮะได้มาตั้งแต่ยังนี่ฮะ ทางวัดเพิ่งแตกกุใหม่ๆ นะครับ สมมุติว่าวัดแตกกุเมื่อวานเซียนเช่ามาห้าร้อยนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นผมก็ไปขอต่อจากเซียนมานะครับในราคา ห้าพัน บาท <laughs> เนี่ย ในราคา ห้าพัน บาทในตอนนั้นนะ แล้วพอรุ่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหแพงเลย นะครับไม่มีแล้วราคาหลักพัน ปัจจุบันหลักหมื่นไปแล้วนะครับ เชื่อผมเถอะถ้าใครชอบหลวงพ่อเงินนะหามาใช้ครับพิมพ์เนี้ยหามาใช้ได้เลย ยังไงก็แพง นะฮะอนาคตไม่มีให้เห็นแน่นอนหลวงปู่เนี่ย ท่านคิดดูแค่ว่าเป็นพระที่อยู่นอกรอบพระอุโบสถนะครับฝังกุไว้แล้วก็ เวลามีงานบวชเนี่ยก็สวดยัดสวดยัดสวดสวดสวดนะฮะ คนเฒ่าคนแก่เนี่ย ในสมัยก่อนนะเวลาลูกหลานบวชเนี่ยเขาจะพกห่อพระไปด้วย อ่าแล้วก็เอาไปไว้ในโบสถ์ นะครับ พกห่อพระไปแล้วไปไว้ในโบสถ์โบสถ์เวลาพระสวดยัดเนี่ย เขาก็จะเอาไว้ในโบสถ์เพื่อเอ่อ เหมือนกับว่าสวดยัดใหม่อะครับ สำหรับพระที่เสื่อมมั่งอะไรมั่งมั่งเนี่ยจะได้เอ่อยัดเข้าไปใหม่ นะครับพุทธคุณยังคงเดิม นะครับถ้าเวลานั่นนะมันเป็นอย่างนี้เวลาสวดสวดถอนเขาก็จะเอาออกนะฮะ ผมก็เลยเชื่อว่าพุทธคุณต้องดีแน่นอนนะครับพระชุดนี้เนาะก็จัดเป็นพระ คู่กายของผมนะครับนี่ความคิดเห็นของผมเป็นอย่างนี้นะครับนี่ผมมีแบ่งปันหนึ่งเหรียญแค่นั้นเองผมเอาไว้ใช้หนึ่งเหรียญ นะฮะ นะฮะ นะก็ จบแล้วนะครับสำหรับแนวคิดของผมนะครับกับพระชุดหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ นะครับมีแค่นี้ นะฮะผมตรงไปตรงมานะครับมาไม่ถูกใจใครผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม ตรงๆนะฮะตรงๆเนาะยังไงก็โอกาสหน้าโอกาสถัดไปไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ